สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้พบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะ มื้อนี้เราจะมาทอดหมู ทอดหมูแบบตากแดดเนาะ วันนี้เราจะใช้ตากแดดแค่ครึ่งวันนะทุกคน แค่ 4 ชั่วโมงนะทุกคนเนาะ จะเป็นหมูทั้งดีและไม่ดีผสมกัน วันนี้เราลองดูทุกคน หมูเขาจะเนี่ยใส แต่เราไม่ได้เอามันออกนะ ไม่บาง ของเราทำไม่บาง ว่าเขาแค่ 4 ชั่วโมงนี้เขาจะสามารถแตกให้เราขนาดไหนทุกคน เรามาดูกันเลยเนาะ อันนี้ก็คือเราจะใช้น้ำมันนะ เราไม่ได้ใช้น้ำนะคะ มันเป็นหมูเนี่ย เอาน้ำมันของหมูเขานี่แหละลง นี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันรอบหนึ่ง ก็หลังจากที่เอาลงไปเราก็จะปิดฝาไปทุกคน เราจะมาเปิดดู ข้อดีของเขาก็น้ำมันเขาไม่แตกนะทุกคน หมูเขาไม่แตกเนาะ ที่เราตากแดดเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระทะที่สอง นี่ทุกคน น้ำมันก็ให้ท่วมหมูไปเลยเนาะ แล้วก็เร่งไฟขึ้นให้สุดหน่อย แล้วพอหลังจากที่เขาหมดที่แตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเขา เราค่อยเบาไฟลงอีกรอบหนึ่ง เราทำออกมาก็ได้ประมาณนี้ทุกคน นี่ อันนี้เราตากแดดแค่ 4 แดดนะทุกคน 4 ชั่วโมงอะ พูดถึง 4 ชั่วโมงก็ 4 แดด เดี๋ยวจะหาว่า 4 วันเนาะทุกคน คนพูดไม่เป็นเนี่ย 4 ชั่วโมงนะคะทุกคน อันนี้เราก็เอามาทอด จะเป็นหมูไม่ใช่หมู จะมีหมูติดมันแข็งด้วย แล้วก็มีหมูแบบนิ่ม หมูอะไรทุกอย่างทุกคนรวมฮิตเลย เราก็เอามาต้มและตากแดดเนาะ แต่เขาบอกว่า ถ้าเอาไปตากอะ มันจะเอาไปทำอะ มันจะไม่ขึ้นพองนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราทำแค่ 4 ชั่วโมง แต่เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำอีกสูตรหนึ่งก็คือทำประมาณสัก 2 วันก็คือ 10 กว่าแดดนะทุกคน 10 กว่าชั่วโมงเนาะ เราพูดไปก็ยิ่งงง ตัวเองก็ยิ่งงงทุกคนอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน อย่าลืมไปเฮ็ดลองดูทุกคนนะ อันนี้แม่น้องไอติมทำไปขายนะคะ ทำไปฝากร้านค้าขายค่ะ ถ้าใครอยากรับประทานก็สั่งได้นะทุกคน รับรองว่าอร่อยนะคะทุกคน